สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน วันนี้ผมกำลังน้ำ
น้องลำไย
กายเนอะ
หนูนา
วันนี้พวกเรากะสีมาเฮ็ดหยัง
เห็ดดอกไม้
เพื่อที่จะไป
เพลง
<laughs> ไปเวียนเทียนเด้อทุกคนเด้อ
เพลง เออมัน
ไป อาจารย์เดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเด้อ เออและดอกไม้ที่เราจะใช้มีอย่างแน่สาวใหญ่
มีดอกผุดดอกหอนไก่
ดอกพุดดอกหันไก่เด้อทุกคน
ดอกดาวเฮืองดอกเดียว
<laughs> อึบ
อุ้ยหักเลย
นี่เฮาก็ได้
น้ำหักเลย
<laughs> เฮาก็ได้ไปเก็บดอกพุดมาบักหลายๆเลยทุกคน
ใจ ดิ งะอุ้ย งาม
อืม
นี่
ไปเริ่มเห็ดกันเลย let's go let's go
น้ำ ที่แต๊ดขนแมวว้าอุ้ยมึงเห็น ของน้ำตัดสะเป็นคน
อย่ามัน
อีซุปอี เอา ว่าคำบนภาพเลย
อาคือโจ้
ไม่แค่เว้ย
แล้ว
หัว
ตอนหน้ากล้องยังขนาดนี้หลังกล้องชีช้ำใดทุกคน
เดี๋ยวกูจะปลุกลงมา
หัวเสียงดังแค่นั้นคือปีศาจนี่
ก็เกินไป
ปีศาจออกมาจากแบบนรกเลย
อู้ น้องอ่ะ
เอาเลยเนาะไม่แคร์เลย
อ้าวขอยางแน่ขอยางแน่
ว้า
เอาเอง
คือใส่ดอกคนไก่สองดอก
ของจุสองคนนี่สองตัว
ไม่แคร์เลย เอาไปเห็น
ไม่แคร์อยู่แล้ว
เอาไปยืนอยู่ชิวๆแล้วก็อย่าเนาะวินเนาะ
เอาไปเวียนเทียนเหรอ
เอาเป็นเทียนเห็นไหม เอาสิบ่เคยเวียนบ่
อันนี้คือของ ของวินเนอร์
มันจะเคยได้
วิน
ไอ้แม่หนูนะ
อย่าเอาออก อย่าออกถ้าจนได้มาพูดจะเอาออกได้ อันนี้เห็นมึงวินเอาออกอ่ะ ไม่ให้มึงวินมาไล่ไก่ จับไก่มาบ่อนเก้าแล้วก็ให้มึงวินมาไล่
อ้าวก็เดี๋ยวรายการจะเทิงพูดไม่แม่
ดูเพื่อนคู่มันเห็นตอกตอกตอกปอกปอกปักปอกปักปอกปัก
โอ้ยเดี๋ยวเราคน
ไม่กล้า
ปอ
อ้า
เต็มเลยอ่ะ
คนที่งอเงน่ะ มันต้องตกนรก มึงสิ
นี่จ้าทุกคน
นี่มันก็คือผีนี่ คนอ้วน
อุ๊ย
คนอ้วนกำลังมา น้ำของป๊อปปี้
ปองปีคืองามแท้นี่
ป๊อปปี้ไปเอาทูบขึ้นมาบอก
นี่คือของน้องน้ำเด้อ
โอเคเลยเอาทูบออกมาเผื่อละ
เอาโตนะ
โอ้ย
ปอ
โอ้ยหยุดแกก่อนแกก่อนมึงนะ
เอ้ ยต้องขอแล้วแหละ
โอ้เอา
ไอ้กุ้งลงมาล้มไปละมาไว้
เป็นนะ
เห็ดให้เห็ดให้เอ้ยจ่อยได้ได้
ให้นั่งอยู่ในเทิงนั่นแหละวิ่งไปลิ้น
เออ
ไปลิ้นน้ำคนแปลกหน้านี่
เปิดดอกไป
ไปมันหนูนะ
มันไปให้แล้ว
บ้านนี้แม่คนแปลก
เด้นี่
โอ้ยกูจะทั่วแปลงนี่มึงโย
หน้าเนี่ย
อีอดี
ของกูบ่นี่ป้อสุดนี่คือ
อืม
ลงมาแล้วแม
ขักใช่ปะ
่
โอ้ยสุดกินนี่ได้สุดตูแปลงให้ผัดอันอีปีเลยไปหาอันอาม่าซ้ำดอกดอกไม้นะ
อ้าว
มันจับไปปะไม่ได้หลดเถอะนะ
แต่ฉันเนี่ย
แต่ว่าสิเหาะไปนำ
แต่เนี่ย
ห้องน้ำผัดบกวินว่าว่าเออน้ำไปอยู่ จิกลงมาไหม ลงมาพี่กิ๊ก
เออ
ลงมาพี่
ลงมาพี่
ลงมา มาลินเออพี่มานั่งข้างหลานนี่ ไว้
อันนี้มันกับพี่รอแข่งแดดไปเลย
แข่งเด็ก
จิก
เออ
ลงมาพี่
เอาบอกขนม
ถ้าให้มาน้ำกัน
อืม
เอาขนมมาให้ เอาหิ้งไหม
นี่ปกติ
เอา
โมแม่นบอสมอ
ทำนั่นก็ได้เลยล่ะ
ไม่เห็นแต่อันนี้
ได้แล้วเนาะไปจ่อยอีก
ได้เหรอเนาะสันนี้ใส่สันนี้
อืม
โตได้นี่ได้
บ่มีเลย มึงนะ
รู้มีมัน
เอาแน่
ฟ้าก็เป็นคนโชว์
เอาบ่
ก็กินแบบนี้
อะไรเลยเอาบชีชีมี
กินนะ อ่ะ กินเอาไหมจับมา
เอยพอชีมี
อ่า
อาโซมาสนีละเฮเฮเซ
เด้อเห็นเห็นแต่กับไอ้กุ๊กเลย อ่ะไอ้กุ๊ก
อาจับเอาละ
เอาแบบนี้บ่
เอาวะเอาละเข้ามาอายุส
มึงได้ตกได้นั่งพี่นั่งพี่เอานั่งอยู่นี่นั่งลงนั่งอยู่นี่เข้าใจเนี่ย
อ่ะ เอาบอก
คนไหน
ทุกคนจ๋า
ขนมฮะ มันมีตักไอวิน
เอาเนี่ย เอาเนี่ยอัน
ขอบใจเด้อค่ะ ขนมอะไรเนี่ย
อ่าอ่า
ขนมเฮือน ขนมเฮือน มันอยาก
มันคือเป็นอันนี้วะ
ขนมฮอน แบบนี้แซ่บแบบวินนะบอแซ่บ
อ่ะ
บ่แซ่บมาให้ด้วย
อีตูนเอาไปเป็นเทียนเด้อ
ของหัวไม่ได้เด้
เอาก็กินแล้วล่ะ อันเนี้ยไม่กินได้
มึงดูง่ายเสร็จแล้วล่ะ
ยังไปหมัดแล้ว
นะ
มันจะเป็นอะไร
มันเป็นอันนี้ล่ะ
กลิ่นมันรู้สึกว่ากลิ่นมันแห้ง
อืม
มึงเด้อ
อืมมันคือเป็น
กลิ่นมันแห้งแบบมัน
กลิ่นมันแห้ง
มันคือเป็นอันนี้
ก็ดูน้ำเห็ดแบบนั้นมันก็เป็นแบบนั้นละ
โอ้ยน่ะ
อืม
ห้ามาเบอร์ไอ้หนัง
กลิ่นมันคือแปรงสีฟันน่ะ
หักแล้วหนึ่ง
อืมแบบนั้นแหละมันแบบ
นี
ขนมแปรงสีฟัน
่ทุกคน
มึงนุ่งยายเบิ่งมึงก่อนมึงก่อนมึง
รอบนี้ก็คืออลังการแฮง
สีมันคือเป็นสีฟัน
เอาเถอะอันเดียวยังงามมึงงาม
มันแบบเป็นสี
มึงงาม
ฟัน
มันเป็นกลิ่นแบบนี้หอมนะมันแบบ ถ้าอมแล้วมันอย่าขึ้นหื่นมันแซ่บละ
หรือมัน
บอก
ได้ลองดมดู
เอารสช็อกโกแลตบอกอันนั้นอะไรน้ำ
นี่ ได้นะ
งามเลย
ฉันไม่เอาละ ฉันไม่เอาเออเสร็จหายไอ้จ่อยค่ะ ไปดูกัน let's go เอาซอยใหญ่ๆเลย
รับนะ มันเพื่อนบอก
ไม่หาไอ้น้ำกัน
มันเพื่อนนะ
มันมีสี่รสอันนี้รสมะขาม อันนี้อันนี้ก็แบบของบักวินนั่นน่ะมันหื่น
เผ็ดรุ่นแบบว่าไง
ของเพื่อนนี่
อันนั้นเอาให้เอ้ยน้ำนะ
เอามา รสมะขาม
รสช็อกโกแลต
ฮะ
มันสมจริงเลย
เดี๋ยวก่อนเนาะ
อันนี้รถมะขาม อันนี้ของผู้ใหญ่
นี่เรามาขาม
อืม
กินรส
อันนี้มันเป็นรสกาแฟ
กาแฟ
ต้องไปไปว่านอนกันแล้ว
มันเป็นขนมซื้ออ่ะรสมะขามอีกกุบได้แล้วนี่ระบอก
ตอนนี้สาวใหญ่ก็มาแจกขนมทุกคนเอ้ยแม่สาวใหญ่ใจดีนะ
กินละ นี่นี่
เผ็ดให้ไอ้จ่อย
คือตัวเอาตัวนี้มันจะบ่หืน
ได้ได้ ได้เลย
เอาตัวนี้มัน จะบ่หืนตัวนั้นมันหืนนะ แกะให้มัน
นี่
ไปใส่ละ ไปยังละ
อืมมันตากแดดมันเลยเป็นอันนั้น
มันคือแฮกนะบ่ยายมันเห็นนี่
อืม คือขนม
นี่ทุกคนเป็นจังไดงามอยู่บ่
เอาอีก ของน้องน้ำอันนี้ของโม
แดกแล้ว มันหมักกินเท่าได้ไงเออแฮกนะมันเป็นสอง
กะสิหมักแพ้ขนมแบบนี้ แบบนี้ขนมแบบตอนรสมะขามไม่ใช่สีส้มๆ
เชียบเดี๋ยว
โอ้
เห็นไหม
กับเมียดังกู
เรียบร้อยทุกคน
สวยมาก
อันนี้
หัวมันเอาตัดเนี่ย
อันนี้กระตัด อืมอันนี้
อืม
ตอนนี้กันแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
ยัง
เนี่ย อีใหญ่เดี๋ยวเห็นแล้วล่ะ
ยัง โอ้ดอกไม้เบิดละ
ตัด
ยังของไอ้จ้อยอีก
ยิง ยิงมึงนะคะ
จากกุ๊กกิ๊กกันมาวันนี้เอ้ย
เอาอย่าง
ดีแม่สาวกระเตง
หืมยายเห็นไหมคะมันหาไอ้จอย
ไอ้จ้อย
อืมเห็นแล้ว
อืมอันนี้ดอกไม้กู
เกิดเรื่องเร็วๆลายๆมาเยอะนะมึง
นี่คือของกินกับของหน้าทุกคน นี่สันนี่นี่
ไปน้ำเห็ดเนาะ
อ้าว แก้ใหม่สิ มาทุกคนเดี๋ยวจะมาแก้ไข ดอกไม้ให้ น้องปะปี้กันเนาะ
ตกใจ ตกใจ
โอ้ดีดอก เจ็บหัวใจ
เจ็บจนเกือบตาย
เพิ่นอาบน้ำแล้ว
น้ำ เสร็จแล้ว ตัวต่อไปเนี่ย
ไปไหน
ไปใหม่
ไปไหน
ไปบ้าง เมื่อเราจุดเมื่อก่อน อย่างมันก็ติด ก็เอา
อีเด็ก
เอาไป ยังยังยัง ไม่ขอได้ใจเหรอ ได้ยังเอาเดียวเลยนะเอายัง นี่ยังเหลืออย่างเดียว ตอนนี้ก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวตอนแรกก็สิไปเวียนเทียนเนาะ เป็นจังไดถ้าใครเบิ่งมานี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ออกมาเนาะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน